只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 258 เสร็จเรื่องสะบัดอาภรณ์ 1หลายเรื่องที่เกิดในปลายศาสตร์ฤดูปีที่2แห่งราชศกเสียงฝู จะพัฒนาเป็นตำนานเทพเซียนพิสดารนับไม่ถ้วนในภายภาคหน้าที่สำนักพยากรณ์หลวง ตะวันจันทราลอยขึ้น เสียงสวดไม่ขาดสาย รุ้งยาวพาดกลางอากาศหลายหน เซียนประทับกลางเวหา ทัพใหญ่ทิศใต้ของนครบาลก็เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ จู่ๆก็ปรากฏสองเทพเซียนปฐพีหาญกล้าต้านหมื่นศัตรูต่อสู้กัน ท่าร่างรวดเร็วดังมังกรเจียวสู่สมุทร ทำเอาค่ายใหญ่พังพินาศไปด้วย กำลังพลสายหลักของอูฉงซวนเสนาบดีกลาโหมคนใหม่สาหัสที่สุด ตายเจ็บเกินพัน ที่สำคัญก็คือแทบไม่มีผู้ใดรู้ฐานะที่แท้จริงของสองเทพเซียนปฐพีนั้น สีเฟิงเหนียนเดินลงจากแท่นบูชากสิกรรม หลี่โซกัวและหลี่ฉางอันประกาศว่าจะขอรักษาการประตูใหญ่จนตัวตาย ทำท่าจะเคลื่อนพลข้ามซากศพนับพัน แต่ทหารม้าเกราะหนักที่อยู่นอกประตูและเสียหายไปเกินครึ่ง ลอบล่าถอยออกจากถนนแล้ว หลังจากมาจงเสียนแม่ทัพสันติบุรพาม้าเร็วเร่งแซ่มาพร้อมราชองค์การลับ ชายชราสวมชุดผ้าธรรมดาแทรกตัวผ่านขบวนทัพของสกุลหลี่ หลี่โซกัวคิดเอ่ยปากเตือน แต่ชายชรายกมือขึ้นปราม แล้วเดินตัดตรงไปทางเปยเลียงอ๋องที่หยุดฝีเท้าข้างๆแท่นบูชากสิกรรม ชายชราไม่ได้มายืนตรงหน้าสีเฟิงเหนียนแต่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ คนหนึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ อีกคนหันหน้าไปทางทิศใต้ สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงราบเรียบ คิดว่าหวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายจะเป็นคนมาเกลี้ยกล่อมเสียอีก คิดไม่ถึงว่าแต่ท้าวราชเลขาจะมาเล่นไม้แข็งจัดการปัญหาเอง ฉียางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง แงนหน้ามองหอสูงแห่งนั้น หัวเราะฮือฮือเอ่ยว่า สำนักพยากรณ์หลวงถูกทำลายไปแบบนี้ น่าเสียดายแล้ว สีเฟิงเหนียนย้อนถาม เป่ยเหลียงตายนอกด่านไป10 กว่าหมื่นคน แต่ละคนตายโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือ แบบนี้ไม่น่าเสียดายหรือ ฉียางหลงพยักหน้า เอ่ยเสียงทุ้มว่า ในสายตาข้า ล้วนน่าเสียดาย สำนักพยากรณ์หลวงพังทลาย ข้าในฐานะคนชอบอ่านบันทึกประวัติศาสตร์ รู้สึกว่าน่าเสียดาย นักรบเปยเหลียงพลีชีพในสนามรบ10 กว่าหมื่นข้าในฐานะราษฎรหลีหยางก็รู้สึกว่าน่าเสียดาย อีกทั้งยังเคารพเลื่อมใส เพียงแต่ว่าตอนนี้ข้าเข้ามาในนครหลวง ขอชุดขุนนางจากราชสำนักมาสวมคลุม จงจำต้องมาพร่ำบ่นอยู่กับท่านอ๋องตรงนี้ มือซ้ายที่ถือดาบของสีเฟิงเหนียนลู่ตกลงแนบตัว เนื่องเพราะหัวไหล่ถูกเชือกยาวร้อยทะลุเป็นรู โลหิตสดหลั่งรินซึมออกจากชายแขนเสื้อ ไหลลงมาถึงนิ้วมือหยดลงบนพื้น ใบหน้าสีเฟิงเหนียนซีดเผือดเพราะลมปราณในร่างปั่นป่วน โลหิตที่ผุดซึมจากรอยแตกที่หว่างคิ้ว ไหลลงมาตามสันจมูก ทำให้ใบหน้าหล่อเหลาของฟานอ๋องหนุ่มดูดุร้ายเหี้ยมโหด ฟานอ๋องหนุ่มที่ทำให้นครหลวงสะท้านสะเทือนถึงสองครั้ง เอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ว่า เจ้าจ้วนเอ่ยออกจากปากด้วยตนเองว่าทหาร 3,000 นาย หากตายหนึ่งนาย จะหักเสบียงเปยเหลียง 1,000 ตัน ตอนนี้ข้าบอกกับราชเลขาโดยตรง เสบียง 300 หมื่นตัน หากกล้าขาดพร่องให้ข้าแม้แต่ตันเดียว จะมีทัพอาชาเหล็ก 30 หมื่นนายลงใต้เข้าสู่กวางหลิง ถึงอย่างไร ฟานอ๋องยกพลไปช่วยปราบปรามความวุ่นวายก็เป็นเรื่องถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ราชสำนัก ไม่สนใจใยดีความเป็นตายของราษฎรเปยเหลียง แต่ข้าสีเฟิงเหนียนเจรจาง่ายยิ่ง ไม่ถือสาจะทำให้หลีหยางเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า จงรักภักดี ฉีหยางหลง ได้ฟังวาจาที่เผยความแหลมคมจนสิ้นแบบนี้แล้ว ก็ไม่โมโหเดือดดาล รอยยิ้มไม่ลดน้อยลง เอ่ยว่า เปยเลียงอ๋อง เอ่ยตามจริง ข้าฉีหยางหลง ไม่ว่าพื้นเพของบรรพชนจะอยู่ที่ไหน ทว่าแต่ไรมาถือว่าสถานศึกษาสร้างอินในกวางหลิงเต้าเป็นบ้าน หยางเซินสิ้นและเหยียนเจิ้นชุนเคยป้วนเปี้ยนที่นั่น ซ่งลี่เจ้าลูกเต่าและโคเจียงไหวก็ปั่นป่วนอยู่แถวนั้น ต่อไปก็ถึงคราวอูฉงซวนและหลูเซิงเซียง ถ้าพวกเรารบเร็วจบเร็วได้ก็ว่าไปอย่าง ไม่ว่าฝ่ายใดแพ้ฝ่ายใดชนะ สำหรับราษฎรกวางหลิงเต้าล้วนเป็นเรื่องดี กลัวแต่ว่าจะชะงักงันแบบนี้ต่อไป รีพลวัยฉกรรจ์กับวัยชรารบจนตัวตายหมดสิ้นยังว่าไปอย่าง หากว่าสู้จนหมดสิ้นทั้งกองทัพ ไม่เท่ากับเอาชีวิตราษฎรไปถมในหลุมหรอกหรือ เหตุผลเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่เปยเลียงอ๋อง สีเฟิงเหนียนนิ่งเงียบ ฉีหยางหลงไม่เหมือนขุนนางสำคัญในส่วนกลาง กลับเหมือนชายชรากากเดนที่พร้อมระบายความไม่สาแก่ใจที่มีอยู่เต็มท้อง พอคว้ารุ่นหลังที่จะบ่นด้วยได้ ก็ไม่ปิดปากแล้ว เฉาฉางชิงมีปมในใจ ข้ามผ่านอุปสรรคด้วยตนเองไม่ได้ เหยียนเซิ่งกงก็เกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้ ข้าเองก็ไม่อยากไปเปลืองน้ำลาย ส่วนพวกที่ช่วยราชสำนักนำกำลังออกรบ ข้าเองก็เกลี้ยกล่อมไม่ได้ ฉีหยางหลงหันขวับมา จ้องใบหน้าที่เปลือด้วยโลหิตของสีเฟิงเหนียน แต่ข้ารู้สึกว่าพูดกับเจ้าได้ผล ช่วยไม่ได้ เพราะเจ้าเป็นบุตรของสีเซียว สีเซียวแต่ไรมาก็เป็นคนเอ่ยด้วยเหตุผล ไม่อย่างนั้น จะยอมทุ่มเทเงินทองสร้างเขื่อนยาว10 กว่าลี เพื่อให้สีเว่ยสงแม่หนูนั่นเข้ามาในสถานศึกษาสร้างอินดือ ก่อนข้าเข้านครหลวงต้องไปเดินเล่นที่นั่นทุกวัน ตอนนั้นสีเซียวเยือนสถานศึกษาสร้างอินเป็นการส่วนตัว ขังข้าไว้ในห้อง ตบดาบอย่างแรงบนโต๊ะแล้วถามข้าว่า ชื่อสีเฟิ่งเหนียนนี้ตั้งได้ดีหรือไม่ แน่นอนว่าข้าต้องชูนิ้วหัวแม่มือให้แล้วตอบว่าดี แล้วก็ดีจริงๆ จากนั้นท่านพ่อเจ้าก็ยิ้มเบิกบาน ชมข้าว่าเป็นบัณฑิตมีความรู้ตัวจริง ยังหันไปถามคำว่าเปี่ยมกุลยุทธ์เต็มท้องจากท่านแม่เจ้า ก่อนเอ่ยชมข้าด้วยคำนั้น ข้ายินดียิ่ง ไม่ใช่เพราะคำชมประจบประแจงที่ไม่ได้มาตรฐานนั้น แต่เพราะท่านพ่อเจ้าไม่ได้เชือดข้าด้วยดาบต่างหาก สีเฟิ่งเหนียนยกมือขึ้นปาดเช็ดใบหน้า ชียังหลงเล่าต่อไปว่า ต่อมาได้ข่าวว่า เจ้าจัดร้องลำนำบนเขาชิงเหลียงหลังจากฮ่องเต้สองรัชกาลก่อนสิ้นพระชน ต่อมาเจ้าก็ถูกไล่จากจวนอ่อง ออกไปท่องหาประสบการณ์3 ปี ข้าหวังให้เจ้าเบียดเฉินจื้อเป้าถิง และรับสืบทอดบรรดาศักดิ์เปยเหลียงอ๋องสำเร็จ แต่เจ้าในตอนนี้ ยินยอมพร้อมใจเป็นฟานอ๋องผู้รักสันติสุข ยอมให้แม่ทัพใหญ่ของหลีหยางเข้าสู่เปยเหลียง อย่างนั้นเปยเหลียงก็เป็นเปยเหลียงของหลีหยาง ราษฎรเปยเหลียงก็คือราษฎรของหลีหยาง ภาษีครึ่งแผ่นดินมอบให้สองเหลียว เสบียงครึ่งแผ่นดินมอบให้เปยเหลียง ใต้ล่ามั่นคง สีเฟิ่งเหนียนฟังมาถึงตรงนี้ก็อยากยกมุมปาก ฉียางหลงยิ้มหยันตนเอง นี่เป็นความปรารถนาของบัณฑิตคล่ำคลือ และหมุนตัวมา ทั้งฉียางหลงและสีเฟิ่งเหนียนเผชิญหน้ากับทัพสกุลหลีที่อยู่แต่ไกลๆ ฉียางหลงยิ้มพลางถามว่า กำลังพลแหลมคมของหลีหยางเหล่านี้ เทียบกับทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียงแล้วเป็นอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนย้อนถาม อยากรู้คำตอบจริงหรือ ฉีหยางหลงนิ่งรอคำตอบ สีเฟิ่งเหนียนให้คำตอบ10 คนต่อ10 คน แพ้ชนะ5 ต่อ 5 100 คนต่อ100 คน เปยเหลียงชนะแน่นอน 1,000 คนต่อ1,000 คน พวกท่านพ่ายแพ้อนาถ10,000 คนต่อ10,000 คน อย่างนั้นไม่ต้องสู้แล้วกะมัง ฉีหยางหลงยิ้มตาหยี จริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนหัวเราะฮือฮือ ข้าก็แค่เรียนหนังสือมากกว่าสีเสียว จึงอารมณ์ดี ฉีหยางหลงพยักหน้า นั่นสีนั่นสี ดังนั้นวันนี้จึงอารมณ์ดีไปกรมพิธีการสั่งสอนรองเสนาบดี2 คนก่อน จากนั้นบุกเดี่ยวมาที่นี่ กระทั่งไทเฮาก็ไม่ไหวนา เข็นฆ่าสังหารยกใหญ่ในสำนักพยากรณ์หลวง เซียนบนฟ้ายังถูกเชือดไปกลุ่มใหญ่ ท่านอ๋องช่างอารมณ์ดีเสียจริง สีเฟื่องเหนียนเอ่ยยังไม่สบอารมณ์ เพิ่งตีสนิท ก็เริ่มใช้ความมีอาวุโสมาประชดประชันคนอื่นแล้ว คิดว่าข้าไม่มีแรงเหลือแม้แต่นิดเดียวที่จะกลับไปจุดพักม้าเสี้ยมาเวยหรือ ฉียังหลงหัวร่อลั่น ก็ได้ ยกสีเซียวมาตีสนิทก็พอประมาณแล้ว ขืนพูดต่อไป หน้าแก่ๆของข้าก็แขวนไว้ไม่อยู่แล้ว สีเฟิ่งเหนียนยังเจ้าต่อสู้เก่ง ทัพอาชาเหล็กยิ่งต่อสู้เก่งกว่า ข้าก็ไม่ปิดบังอ้ำอึ้งแล้ว ไม่ว่าจะขู่ว่าตายไปหนึ่งนาย เสบียงน้อยลง 1,000 ตัน หรือรับปากอย่างใจกว้างให้เสบียง300,000 ตัน ล้วนเป็นการกระทำโดยใช้อารมณ์ของโอรสสวรรค์หนุ่ม ราชเลขาอย่างข้าไม่กล้าถือเป็นจริงเป็นจัง และหวังว่าท่านอ๋องอย่าถือเป็นจริงเป็นจังด้วย แต่ข้ากล้ารับประกันว่า ปลายฤดูสารทปีนี้ถึงปลายฤดูร้อนปีหน้า หลีหยางโดยเฉพาะเมืองไทอัน ต่อให้ต้องรัดสายรัดเอวแน่น ก็จะมอบเสบียง100,000 ตันให้เปยเหลียง หากเป็นไปได้ ยังเพิ่มได้อีก50,000 ตัน แต่หลังจากนั้นเอ่ยได้เพียงว่า จะพยายามให้ดีที่สุด สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้ว ฉีหยางหลงเอ่ยยังทอดถอนใจ เห็นว่าดีแล้วก็พอประมาณเถอะ สองฝ่ายต่างมีบันไดให้ลง ผู้ที่อยู่ในราชสำนัก ตั้งแต่ขุนนางเจ้าหน้าที่ระดับเล็กจ้อยไปจนถึงขุนนางใหญ่ หรือไปถึงขั้นผู้สวมชุดมังสวมชุดมังกร แต่ใดมาไม่เคยมีผู้ใดสำราญใจ ไม่รอสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยปาก ฉีหยางหลงก็เอ่ยยังปลดปลงว่า ไม่ทราบว่ารู้สึกไปเองหรือไม่ แม้ว่าตอนนี้ใบหน้าใหม่ๆในราชสำนักมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้าอยู่ท่ามกลางพวกเขา กลับรู้สึกว่า มีแต่ความหงอยเหงาเศร้าซึมโชยพัดต้องนา นี่อาจเป็นความรู้สึกเสียใจที่จางจี้ลู่มีเหมือนกับข้า หลังจากปฏิทินของหลี่ตังซินหลวงจีนจีวรขาวถูกปฏิเสธแล้วก็เป็นได้ ฉีหยางหลงหันไปมองสีเฟิ่งเหนียนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตำรารวมบทกลอน ซึ่งคงไม่เป็นที่แพร่หลายไปตลอดกาลของเนตรมรกตเล่มนั้นกล่าวไว้ว่า ชีวิตมนุษย์มีสองเรื่องน่าสำราญใจและหนึ่งเรื่องน่าชิงชัง ในยุทธภพ เมื่อถึงทางตันยังมีคุณธรรมอย่างจอมยุทธเป็นเรื่องสำราญใจ ในสนามรบในแดนตายยังคงถือดาบ ก็เป็นเรื่องสำราญใจ แต่ทุกครั้งที่อ่านบันทึกประวัติศาสตร์ถึงคำว่ากระดูกขาวกองทัพถม ปวงประชาเดือดร้อนทุกหย่อมยา ซึ่งผู้บันทึกมักจะรดผู้กันอย่างขอไปที นับเป็นเรื่องน่าชิงชังครั้งใหญ่ ฉีหยางหลงยิ้มยิ้ม น่าเสียดายที่เนตรมรกตตายเร็วเกินไป ไม่ทันได้รู้ว่าบนแผนที่ที่เขาพาดตาไม่รู้กี่รอบยังมีสถานที่หนึ่ง กำลังพลที่พลีชีพ10 กว่าหมื่น ต่างมีชื่อสลักบนป้ายสุสานของตนเอง ประวัติศาสตร์ที่บัณฑิตแต่ละยุคสมัยพลิกอ่านไม่ใช่มีแค่ชื่อของผู้ชนะเป็นอ๋องผู้แพ้เป็นโจรแล้ว ก่อนหน้านั้นมีคนผู้หนึ่งอวดข้าว่าเคยพบเจ้า จริงๆแล้วหากไม่ใช่ต้องมาเพราะราชโองการ ข้าก็คงไม่วิ่งมารองรับอารมณ์เจ้าที่นี่ เจ้ามีอันใดน่ามองกันเล่า ชายชรากากเดนอย่างข้าไม่ใช่แม่นางน้อยคอยหาคู่เสียหน่อย เฮ้อ ตอนข้าหนุ่มๆหล่อเหลากว่าเจ้าเสียด้วยซ้ำไป สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า อย่างนั้นก็ตกลงตามนี้แล้ว ฉีหยางหลงได้คืบจะเอาศอก อย่างนั้นท่านอ๋องจะออกจากหลีหยางเมื่อใด สีเฟิ่งเหนียนสาวเท้าไปข้างหน้า วันมะรืน ฉีหยางหลงมองเงาหลังนั้น ยิ้มตาหยีถามว่า วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ได้หรือไม่ เมืองไทยอันไม่มีสิ่งใดน่าดูชมหรอก สีเฟิ่งเหนียนหยุดฝีเท้าหันกลับมาแซงยิ้ม พรุ่งนี้หรือ ได้สิ แต่ท้าวราชเลขาอยากเห็นป้ายสุสานไม่ใช่หรือ อย่างนั้นข้าจะพาท่านไปด้วยก็แล้วกัน ฉีหยางหลงหน้าตึง มารืนก็มารืน เช้าตรู่วันนั้น ข้าจะไปเคาะประตูจุดพักม้าเสี่ยมาเหวยด้วยตนเอง สีเฟิ่งเหนียนไม่สนใจชายชราเจ้าเล่ห์ผู้นี้ เดินไปทางประตูใหญ่ของสำนักพยากรณ์หลวง ฉีหยางหลงยกสองมือขึ้นโบกใส่สองข้างทาง ทัพสกุลหลีรีบแยกออกเป็นซ้ายขวา เปิดทางให้ ทันใดนั้น ฉีหยางหลงก็ซอยเท้าเร็วรี่ไล่ตามสีเฟิ่งเหนียนจนทัน แล้วดึงมือขวาของเขาไว้แน่น ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมปล่อย สีเฟิ่งเหนียนหันมามองชายชราที่ทำหน้าจริงจังขึ้นมากระทันหัน ฉีหยางหลงเอ่ยเสียงเบาว่า สีเฟิ่งเหนียน ต้องทำให้ใต้ล่านี้มีคนตายน้อยลง สีเฟิ่งเหนียนคิดหมุนตัวเดินจากไป แต่ไม่รู้ฉีหยางหลงไปเอาเรี่ยวแรงมาจากที่ไหน จับมือเขาไว้แน่น หน้าแดงก่ำ เดิมทีสีเฟิ่งเหนียนสะบัดทิ้งก็ได้ แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใด เขาจึงถอนหายใจออกเบาๆแล้วพยักหน้า อย่างจนแก่ใจ ต้องพูดด้วยหรือ ฉีหยางหลงถึงยอมปล่อยมืออย่างฮึดฮัด หลังจากสีเฟิ่งเหนียนเดินออกไปหลายก้าวแล้ว ก็ได้ยินเสียงชายชราเอ่ยเบาๆว่า ไม่ทำแบบนี้ คนอื่นก็ไม่เห็นสิว่าข้าฉีหยางหลงช่วยชีวิตชาวประชา มุมปากสีเฟิ่งเหนียนกระตุกริกๆยกแขนขึ้นชูหัวแม่โป้ง จากนั้นคว่ำลง ชี้หัวแม่โป้งใส่เบื้องล่าง ฉีหยางหลงมองเงาหลังของสีเฟิ่งเหนียนแล้วเอ่ยอีกว่า มีสีสันหลายส่วนเหมือนตอนข้านมๆอาจเพราะคิดว่าอยู่ห่างตั้งไกล ฟานอ๋องหนุ่มย่อมไม่ได้ยินเสียงพึมพำของตน พอสีเฟิ่งเหนียนหันขวับกลับมา ฉีหยางหลงก็รีบหมุนตัวหนีอย่างว่องไวทันที สองมือไพล่หลังฝีเท้าเร็วขึ้นไปยังแท่นบูชากสิกรรม เร่งรีบเหมือนจะไปชมทัศนียภาพ หนึ่งคนชราและหนึ่งคนหนุ่ม เดินหันหลังให้แก่กัน ฉีหยางหลงเก็บสีหน้า เอ่ยในใจว่า เนตรมรกต หากเจ้ายังอยู่ จะไม่ปล่อยเรื่องขนส่งเสบียงหรือจะปล่อยให้ขนส่งเสบียงทั้งหมดกันหนอ ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ไม่สู้เจ้า เขาขึ้นมายืนบนยอดแท่น มองเห็นดินที่กระจัดกระจายบนนั้น ก่อนย่อตัวลงช้าๆสีเสี่ยว จางจี้ลู ตอนยังอยู่พวกเจ้าสู้กันมาครึ่งชีวิต เมื่ออยู่ในปรภพ ได้ดื่มสุราร่วมกันแล้วกะมัง เจียเจียเจียอยู่ตรงหน้าประตูสำนักพยากรณ์หลวง มือหนึ่งถือแผ่นเปีย กัดแล้วเขียว อีกมือลูบๆหมวกขนเตียว สีเฟิ่งเหนียนเดินข้ามไป ค้อมเอวและช่วยนางจัดหมวก จากนั้น สีอิงในชุดแดงดังผีเสื้อโบยบินก็มาถึงตรงหน้าสีเฟิ่งเหนียน แล้วก็เอาแต่หมุนตัว สีเฟิ่งเหนียน รอนางหยุดหมุนตัวแล้วก็พยักหน้าเอ่ยเสียงอ่อนโยน ยังคงน่าดูชมเหมือนเดิม กลับไปจุดพักม้าก่อน มะรืนนี้กลับบ้านพร้อมกัน หลังจากต่อสู้กับเฉินจือเป้าที่ทัพทิศใต้ของนครบาล สุดท้ายไม่รู้แพ้ชนะ ไม่ทราบว่า หลิวเหยียนปิงกลับมาอยู่ข้างรถม้าตรงหน้าประตูสำนักพยากรณ์หลวงตั้งแต่เมื่อใด วางทวนบดลลงเรียบร้อย สีเฟิ่งเหนียนยกนิ้วหัวแม่มือปาดเช็ดโลหิตตรงมุมปาก ยิ้มแล้วเอ่ยประชดว่า ฉันไหนกลับมาไวแบบนี้ ทวนนี้ช่างรวดเร็วโดยแท้ หลิวเหยียนปิงที่จับต้นชนปลายไม่ถูก รับคำอืมคลาหนึ่ง จนสีเฟิ่งเหนียนเข้ามานั่งในรถแล้ว รถเคลื่อนออกมาระยะหนึ่ง ในที่สุดหลิวเหยียนปิงก็นึกได้ ยิ้มพลางด่าว่า มารดามันเถอะ หลอกด่าคนโดยไม่แฝงคำหยาบ หลังจากหัวเราะแล้วก็มองไปที่ไกล ออกจะใจลอย เจียเจียเจียและสีอิงไม่ได้เข้ามานั่งในรถด้วย ภายในรถ สีเฟิงเหนียนปลดดาบเปยเหลียงลง สองมือยกชุดมังฟานอ๋องขึ้นแล้วซุกหน้าลงกับชุด สองไหล่สั่นกระเพื่อม มองไม่เห็นสีหน้า ไม่ได้ยินเสียงร่ำไห้